โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันกับผมพบรายการ DEAD IN GAMER ผมเดนนะผมวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยนะผมในอัปเดต Surprise Attack Mission Number 30 นะครับผมแต่สำหรับวันนี้เราไม่ได้มาอัปเดตตัวของ Surprise Attack Mission เพราะว่าเราได้ทำมาแล้วในคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือคลิปอัปเดต patch นะซึ่งถ้าเกิดใครสับสนหรือว่าใครที่เข้าเป็นขาจรมาก็ไม่ต้องงงตรงนี้นะผมพอดีช่องผมนะผมจะทำคลิป 2 คลิปในวันที่อัปเดตนะผมก็จะมีคลิปอัปเดต patch ต่างๆนานาตัวละครที่เข้าแล้วก็ตัวข้อมูลเกมทั้งหมดที่อัพมาใน patch นั้นนะครับผม1คลิปแล้วก็คลิปที่ 2 ก็จะเป็นคลิปการรีวิวตัวละครที่ re-kit เข้ามาใน patch นั้นนะครับผมก็เอาเป็นว่าในตอนนี้นะผมมีตัวละครที่ re-kit เข้ามาและหลายคนคงสนใจและความสนใจกับมันอย่างมากนะผมก็คือตัวละคร อุจิวะซาสึเกะ Wandering Ninja นะครับผม re-kit 2นะครับผมก็มีตู้มาทั้งหมด2ตู้ด้วยกันนะผมก็เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปทีละตู้แล้วกันนะครับผมก็โอเคก่อนอื่นนะผมก่อนที่คนจะถามว่าพี่ครับ พี่จะทำคลิปสุ่มไหมอยากจะบอกตรงนี้นะครับผมรู้กันไว้นะครับรู้แล้วเงียบนะครับผมไม่ต้องไปบอกใครนะ ผมทำการสุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสิ่งที่ได้นะครับผมต้องบอกเลยว่า มันก็คือเกลือไงสัตว์ ได้เกลือมาเต็มๆแล้วผมนะได้ skill มาอย่างน้อยก็ดีใจแล้วผมก็คือเอาจริงนะตัวผมที่สุ่มเนี่ยก็เอ้ยคิดอยู่แล้วว่าไม่ได้ ulti แน่นอนก็คือหวังแค่ว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยขอ2 skill ออกให้ครบแล้วกันเหมือนโอบิโตะเลยโอบิโตะ6วิถีผมก็ต้องไม่ใช่6วิถีสิต้องบอกโอบิโตะสถิตล่างเนี่ยผมก็ต้องการแค่ skill ใหม่นะ skill พุ่งกับ skill ดูจักระผมค่อยต้องการ skill ไม่ต้องการ ulti มันก็ไม่ให้ skill ผมมันให้ ulti มา2ใบเลยอะแบบ what the fuck แต่เกะเนี่ยโอเค1,000เพชรนะผมสุ่มไป 1,000 เพชรได้ ulti ได้ skill มา2ใบนะผมก็คือสุ่มรอบแรกนะผมได้ skill สายฟ้าตัวนี้นะผมได้มา2ใบเลยนะผมสุ่มไปปุ๊บรอบแรก500เพชรได้ตัวนี้มา2ใบแล้วผมแล้วก็รอบที่2อีก500เพชรผมได้ skill นี้มา2ใบเลยนะผมก็ถือว่าอย่างละ2นะที่มันอัพตัน8ก็ใช้กบนี่แหละครับผมนะดองมาเยอะนะผมมีอยู่700กว่าใบเลยทีนี้ก็โอเคผมนอกเรื่องมาไกลแล้วแล้วก็ขอบ่นนิดนึงแล้วกันนะผมคือฟังนิดนึงนะ <laughs> คือผมสุ่มในรหัสหลักเนี่ยสุ่มไป 1,000 เพชรแม่งได้ skill มา4ใบนะก็คืออย่างละ2แต่ผมไปสุ่มรหัสรองก็คือในบัญชี iOS ผมถ้าเกิดใครได้ฟังในคลิปที่แล้วก็น่าจะเข้าใจนะผมว่าผมสุ่มในบัญชี iOS เนี่ยตัวรหัสที่ผมสร้างมาอีกตัวหนึ่งผมมีอยู่ทั้งหมด500เพชรนะผมในตอนแรกผมสุ่มไป500เพชร เช็ดเข้การ์ดทองออกใบแรกแล้วได้ ulti ซาสึเกะ re-kit ร่างนี้เลยแบบ what the fuck เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้าแล้วสุ่มรหัสหลักตั้ง1,000เพชรไม่เห็นออกแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ11ใบในรอบแรกนะผมได้ ulti มา1ใบคือใบแรกเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอีกในอีก10ใบหลังนะผมทีนี้ผมก็ไปลงเล่นดันลงดันเก็บเพชรแล้วก็ไปเก็บชิ้นส่วนซาสึเกะแล้วก็ไปลงสัตว์หางด้วยจนมีเพชรอยู่ทั้งหมด160เพชรนะผมก็เลยไปทำการสุ่มคิดเล่นๆว่าเอ้ย160เพชรเนี่ยถ้ามึงออก skill ให้กูครบ2 skill เนี่ยมึงเทพเลยนะเกมมึงแบบ โคตรลำเอียงอะรหัสหลักกับรหัสรองแบบว่ามึงล็อกรหัสปะเนี่ยว่ารหัสนี้กูเติมเยอะมึงเลยแบบอยากให้กูเติมเยอะๆถึงจะได้ ulti อะไรเงี้ยป่ะแต่พอแบบลองสุ่มดูกดไป50เพชรแรกปุ๊บควันออกมาเอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะการ์ดเงินออกอ้าวเฮ้ย skill ปลดกับดักมาไง what คือแบบงงเลยเอา skill ปลดกับดักมาครับผมพอสุ่มรอบที่2เอ้าเฮ้ย คือไม่ใช่ดิผมสุ่มไปรอบแรกแล้วได้ skill ปลดกับดักมาคือ skill นี้ พี่คิดว่าเฮ้ยถ้ามึงออกให้กูอีก skill หนึ่งนะเกมมึงเทพผมก็เลยสุ่มไป50เพชรควันออกปุ๊บไอ้เหี้ย skill สายฟ้ามาจริงๆคือสุ่ม2ครั้งได้ skill อย่างละใบติดกันเลยแบบ what the fuck โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟังการบ่นแบบนอกลู่นอกทางของผมมานะผมก็คือแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะใครที่แบบว่าอยากฟังเนื้อหาสาระของตัวซาสึเกะก็กด pause มาตรง4นาทีได้เลยส่วนใครที่เสียเวลาของคุณไปแล้วผมขอโทษด้วยไม่สามารถเอา4นาทีของคุณคืนมาได้นะครับผม โอเคเรามาดูกันใน detail ของตัวตู้กันเลยนะผมตู้แรกของตู้เป็น Step Up Summon นะผมซึ่งจะมีทั้งหมด5 step เป็นการันตี Ultimate Uchiha Sasuke Wandering Ninja นะผมก็ตัวนี้นะผมมาดูกันทีละขั้นกันเลยดีกว่านะครับตัวไอ้ step แรกนะผมใช้ทั้งหมด400ชิโนบิจะผมจะเป็นการเปิดปูทางเฉยๆคือเป็นการให้เราเสียเงินและผ่านเงินเล่นฟรีๆนะผม400ชิโนบิเนี่ยคือไม่ต้องหวังว่ามึงจะได้ skill คุณมึงจะได้ skill หรือ ulti นะผมไม่ต้องหวังเลยนะผมสำหรับ step แรกเนี่ยต่อมา step ที่2ผมการันตีเป็นตัวของ skill ดาวกระจายของซาสึเกะ re-kit รอบ2นะครับผมใช้500ชิโนบิ step 3 skill การันตีอัน skill 4ดาวตัวใหม่เป็น skill ปลดกับดักนะครับผมก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลดกับดักสายฟ้านะก็คือจะเป็นการันตี skill 4ดาวอันใหม่1ใบนะผม step ที่4ผมก็จะเป็นการันตี skill 4ดาวอันใหม่อีก1ใบเหมือนกันนะผมแล้วก็จะได้เป็นในส่วนของอุปกรณ์นินจาโทนะผมเป็น คุซานากิ Blade นะผมก็จะเป็นดาบของซาสึเกะนะครับผมซึ่งเป็นดาบที่ใช้ในตอนที่เป็นร่างพ่อนะแล้วก็สุดท้ายนะผม step ที่5ใช้500ชิโนบิเช่นกันผมก็จะได้เป็น ulti การันตี Ultimate Ninja Card นะผมของ ซาสึเกะ <laughs> ผมจะพูดสลับกันหรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้ก็ขอประทานโทษด้วยเกิดผู้ติดขัดหรืออะไรอย่างนี้นะก็ทั้งหมดใช้อยู่ที่ 2,400 เพชรนะผมสำหรับให้ครบ5 step นี้นะผมก็จะได้เป็น ulti นะผมแล้วก็ skill ปลดกับดักนะผม skill สายฟ้าโจมตีแล้วก็สุดท้ายก็จะได้เป็นในส่วนของอุปกรณ์นินจาซึ่งถ้าเกิดเราเปิดถึง step ที่4เนี่ยก็จะได้เป็นดาบของซาสึเกะอันนี้มาเลยนะผมจะได้ HP อยู่ที่ 1,384 นะผม ATK 457 Defense 450 แล้วก็ Power สายสีม่วงสาย Annihilation นะผมบวก2 Enemy Slot บวก2นะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์สีดาวนะผมก็ถ้าเกิดเป็นกรอบเงินเนี่ยจะเป็นสีดาวนะถ้าเกิดเป็นสีทองหรือออกทองเหลืองๆเนี่ยจะเป็น5ดาวนะครับผม โอเคประมาณนี้สำหรับตู้ Step Up แล้วผมอันนี้ก็จะเป็น step การันตีนะครับผม 2,400 เพชรไปสามารถสุ่มกันได้เลยนะครับผมต่อมาตู้ Rate Up นะผมก็จะเป็น Pick Up Summon นะผมจะเป็น 10 Summon บวก 1 นะผมก็จะเป็น 10 Ticket บวก 1 Summon นั่นแหละนะ for 500 Shinobi drop Rate Up นะผมก็ตัวนี้สุ่มเพียงแค่ 500 Shinobi เท่านั้นนะผมสุ่ม 10 ใบ 500 เพชรนะผมก็จะได้บวกฟรีอีก 1 ใบด้วยเป็นทั้งหมด 11 ใบนะผมในการสุ่ม 500 เพชรนะครับผมก็จะเป็นก็จะมี ulti สลิเกะแล้วก็ skill เหมือนกันทุกอย่างก็ตามปกติแล้วผมตัวเกมมันจะถ้าเกิดสมมุติเวลาเป็นเมื่อก่อนนะมันก็จะมีอัปเดตมาแค่เฉพาะตู้ rate up pick up อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า ตอนนี้ผมตัวเกมมันตั้งแต่ช่วง 8 หาง re-kit รอบ 2 มาเนี่ยก็จะเป็นการันตีมาละก็จะมีตู้ step การันตี 2,400 เพชรแบบว่ากูอยากยอมเสียตังค์ก็ได้ว่ากูไม่อยากแบบใช้ดวงเนี่ยขอยอมเสียเลย 2,000 จะกี่พันเพชรก็ได้แบบ มันก็มีหลายคนนะที่แบบว่าสุ่มไป 2,000 3,000 เพชรแล้วแบบไม่ออกเนี่ยก็เลยแบบว่าตัวเกมก็เลยคงทำแบบ ถ้าเกิดมึงอยากได้เนี่ยเอาไปเลย 2,400 เพชรถ้ามึงอยากได้นะก็จัดไปนะผมตัวนี้ถึงมันจะได้ ulti ใบเดียวอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงคุณด้วยนะว่าจะได้กี่ใบแต่ผมก็เคยเจอบางคนนะสุ่ม step แรกก็ได้เลยอะสุ่ม step แรกได้ ulti เลยนะอันนี้ก็เป็น detail กับตู้นะผมก็ใช้เวลาไปถึง3นาทีเลยและสาระโคตรนะครับผม โอเคทีนี้ผมก็ขอเข้าเนื้อหาของตัวละครเลยแล้วกันนะผมมาเริ่มกันที่การ์ด ulti ใบแรกนะครับผมโอเคหน้าตา ulti บอกเลยว่ามันเท่มากๆผมเป็นแบบว่า เท่ มันเท่กว่าโตะหลายขุมมาแบบ ซูซาโนะโออย่างเท่แล้วก็มีชิบะคุเทนเซล่วงลงมาเพียบแบบ เอ้ยนะผมอยากได้นะก็โอเคเรามาดูกันที่ detail ตัว ulti กันบ้างการ์ดตัวนี้ผมเป็น ulti ตัวนี้เป็น ulti สาย Annihilation สีม่วงนะครับผม โอเคมาดูกันที่ตัวเลเวลกันบ้างเลเวลแรกนะครับผมใช้จักระหรือ CP อยู่ที่ 400 cooldown 60 วินาที critical เริ่มต้นที่ 1% Power เริ่มต้นที่ 6,000 นะผมเป็นตัวพาเหล่านะติดสถานะ overtime เป็นเวลา 41 วินาทีนะครับผมถ้าเกิดโดน ulti ตัวนี้หรือเดินไปเหยียบนะมันจะทิ้งเป็นบ่อไฟไว้ด้วยเหมือนกับตัวของ ulti ซาสึเกะร่าง ลินนิ่งชาลิงกันเลยแต่บ่อไฟผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานเท่ากันหรือเปล่าต่อมาในส่วนของเลเวล8นะครับผมสูงสุดนะ cooldown เหลืออยู่เพียงแค่ 53 วินาทีจักระหรือ CP อยู่ใช้อยู่ที่ 330 นะผม critical สูงสุดอยู่ที่ 36% Power สุดๆอยู่ที่ 14,120 นะครับผมเป็นตัว ulti พาเหล่าอีกแล้วติดสถานะ overtime เป็นเวลา 41 วินาทีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เหมือนจะไม่มีในส่วนของ Effect Level นะครับผม โอเคถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนก็สามารถแจ้งมาที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมต่อมา skill ที่2 skill เป็นซุสโนโอดาบสายฟ้านะครับผมก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ผมรู้สึกเหมือนว่าคือไอ้ตรงผมที่มันแบบว่าเป็นแบบแฉกสามเหลี่ยมเนี่ยมันให้เห็นสังสาระใช่ไหมผมรู้สึกเหมือนแบบเก๋แม่งตาบวมมากกว่า <laughs> จริงๆนะ โอเคนะครับผมเป็น skill สายสีแดงเล้งนะครับผมนะโอเคเริ่มที่เลเวลแรกนะผมเลเวล1 cooldown ที่6วินาทีนะครับผมแล้วก็ ใช้จักระหรือ CP อยู่ที่ 120 นะผม critical เริ่มต้น 1% และ power เริ่มต้นอยู่ที่ 2,800 นะผมพาเรานะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของเลเวล8นะผม cooldown เหลือเพียงแค่ 6 วินาทีหรือเปล่านะมัน 6 วินาทีอยู่แล้วผมขออภัยด้วยนะผม cooldown อยู่ที่ 6 วินาทีเท่าเดิมจักระใช้เหลือเพียงแค่ 78 นะผมใช้น้อยมากเลยนะผมแล้วก็ใช้ critical อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 36% power สูงสุดอยู่ที่ 8,820 นะผมเป็นพาเรานะแต่พาเรามาแค่ 400 กว่าๆซึ่ง skill นี้นะผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงมันติดช็อตหรือเปล่านะเพราะผมใช้มาก็มันมีแต่กระเด็นนะมันมีแต่ทำให้ศัตรูกระเด็นแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องติดช็อตนะผมจริงๆแต่ว่าใช้จักระน้อยมากเพราะว่ามันเป็น skill ปลดกับดักนะครับผมบอกเลยใครได้ skill นี้ถือว่าสบายและเกะนะครับผมต่อมาสุดท้ายผม skill ดาบสายฟ้านะผมก็ใครจำกันได้ใครที่เป็นแฟนอนิเมะก็จะรู้กันแล้วว่า skill นี้เป็น ต้องบอกว่าภาพนี้สีภาพนี้เป็นภาพตอนที่สู้กับโอซุซุกิโมชิกินะผมตอนที่นารุโตะโดนจับตัวไปแล้วก็ไปช่วยเหลือกันแล้วก็ใช้เป็นดาบสายฟ้านี้ โจมตีใส่ นะครับผมก็โอเคนะโอเคก็ตัว skill ผมเป็นสายสีเขียวสาย release นะผม ก็ มาดูกันที่เลเวลกันบ้างนะผมเลเวลแรกนะผม cooldown เริ่มต้นอยู่ที่ 3 วินาทีใช้จักระหรือ CP อยู่ที่ 120 นะผม critical เริ่มต้น 1% power เริ่มต้นอยู่ที่ 2,600 นะผมติดสถานะช็อตเป็นเวลา 4.7 วินาทีนะผมอันนี้บอกแน่ชัดเลยว่าติดสถานะช็อตนะผมไม่มีสถานะพิเศษตามเลเวลนะครับต่อมาในส่วนของเลเวล8นะผมก็ cooldown อยู่ที่ 3 วินาทีเท่าเดิมจักระใช้เพียงแค่ 78 เท่านั้นนะผม critical อยู่ที่ 36% power สูงสุดอยู่ที่ 8,620 อันนี้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมไม่ถึงกับพาเราแล้วก็ติดสถานะช็อตเป็นเวลา 4.7 วินาที ทีนี้โอเคผมขออธิบายเกี่ยวกับตัวของเกะนิดนึงนะมันก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับนารูโตะร่าง6วิถีแล้วกันนารูโตะ6วิถีเป็นตัวละครที่มีจักระเยอะมากๆเป็นสายสีฟ้านะผมอยู่แล้วเพราะว่าตัวเพราะเกะตามโตะตามอนิเมะเนี่ยมีจักระเยอะจากเก้าหางนะครับผมแล้วก็ได้จักระ6วิถีมาด้วยนะแต่ว่า skill ที่ re-kit มาเนี่ยใช้จักระเยอะมากเลยนะผมนะใช้ทีละ100 200เลยแต่เกะเนี่ยร่าง Wandering Ninja เนี่ยผมนะใช้จักระน้อยมากผมใช้แทบจะเท่ากับตัวของ มินาโตะร่าง Reanimation เลยนะผมใช้พอๆกันเลยไม่ถึง100ประมาณ70 80ประมาณนี้นะผมก็เกะเนี่ยใช้ 78ทั้ง2 skill เลยใช่ไหมก็เลเวลสุดท้ายนะผม78ทั้ง2 skill เลยนะก็ถือว่าดีมากนะผมทีนี้ก็ผมจะให้ดูในตัว ulti แล้วก็ skill เนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปดูในตัวเกมแล้วกันนะครับผม
目の前に立ちはだかるのなら
เริ่มที่ ulti นะผมก็ต้องบอกก่อนว่า
容赦はしない。
เป็น ulti ทำลายล้างแบบมาดาระเลยนะผมก็คือเป็นตัวเน้นทำลายล้างแต่ถ้าเกิดถามว่า ulti ตัวนี้กับ ulti มาดาระหกวิถีอันไหนดีกว่าผมยังมองว่า ให้เท่าพอกันแล้วกันนะผมนะดูอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมว่าคิดยังไงแล้วกันนะครับผม
さあどうする。
นะก็ความอลังการก็ประมาณนี้ละกันนะผมทำลายผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทั้ง map หรือเปล่านะครับผม ทำไมผมกดตัวนี้บ่อยบ่อยบ่อย แต่ถ้าเกิดให้ดูจากรัศมีของการระเบิดนะถ้าเกิดไม่นับจากจุดที่ยืนนะผมถ้าเกิดยืนหน้าประตูก็น่าจะกวาดทั้งห้องได้นะผมส่วนอะไรยังไงนี่เดี๋ยวผมขอลองอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับผมว่าแต่ถ้าเกิดให้เอาตามที่ดูจากตาเปล่านะครับผมก็ ulti น่าจะกวาดได้ทั้งห้องสำหรับการดันบ้านนะผมน่าจะกวาดทั้งห้องได้ถ้าเกิดยืนอยู่ตรงหน้าประตูจริงๆผมแบบ
目の前に立ちはだかるのなら容赦はしない。
ยืนตรงนี้เลยแล้วก็ใช้ ulti ตรงนี้ผมน่าจะกวาดได้ทั้งห้องนะขอดูแล้วกันนะครับ
さあどうする？
มันถึงตรงนี้เลยนะถึงตรงนี้เลยจริงๆ ก็น่าจะกวาดได้ทั้งห้องจริงๆแหละครับผมก็อาจจะมีเหลือขอบๆบ้างแต่ก็ น่าจะพอๆกับมาดาระแล้วกันนะถ้าเกิดเอาระยะนี้น่าจะพอกับมาดาระเลยนะแต่มาดาระจะแคบกว่านิดนึงตัวเกะนี้มันมี10ลูกไงมันก็เลยเยอะกว่า ก็โอเคประมาณนี้สำหรับตัว ulti นะครับผมต่อมาในส่วนของ skill นะผมทั้ง2 skill เลยเดี๋ยวเราไปดูกันในรูปแบบของเกมเลยกันผมจะให้ดูแบบที่ผมเล่นเลยนะ โอเคมาตัว skill นะผมก็ skill สายฟ้าจะเป็น skill ช็อตนะผมแล้วก็ตัวของ skill ซูซาโนะเนี่ยจะเป็น skill ที่ติดมีสถานะ iframe ด้วยนะผมเป็น iframe ตรงๆเลยแล้วก็ปลดกับดักนะครับผมซึ่งมันก็จะ เหมือนกับว่าคือยังไงนะตกโฮคังเงะมันปลดกับดักแล้วเกะมันก็ต้องปลดกับดักคืนบ้างนะครับผมนะ
目の前に立ちはだかるのなら
โอเคให้ดูในรูปแบบไหนดีแบบนี้แล้วกันนะผมเข้าใจง่ายกว่านะโอเคปลดกับดักนะครับผม
容赦はしない。
skill ซูซาโนโอออกมาแล้วก็จิ้มดาบนะครับผม ปลดกับดักนะครับผมตรงๆเลยเป็นสายฟ้าซึ่งระยะผมก็มองว่ามันเยอะอยู่ไกลอยู่พอควรนะ โอเคต่อมา skill สายฟ้านะผมอันนี้ก็ไกลพอตัวเลยนะผมนะทำลายกับดักทำลายอะไรได้เลยนะผมตรงนู้นหม้อตรงนู้นก็อยู่ไกลนะ แต่ทำลายได้นะผมต้องบอกว่า skill สายฟ้านี้ถ้าให้เทียบก็ประมาณว่า ulti ซาสึเกะร่างแบบยังไงพวก ร่างอัคระสาบเลยก็ว่าได้นะน่าจะพอๆกันเลยอ่ะผมว่านะ ผมตัว skill ซูซาโนโอเนี่ยไม่ติดช็อตนะแต่ว่าจะผลักศัตรูออกไปด้วย นี่ผมประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเอาไปเล่น อ๋อประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ได้นะผมไม่แย่เลย skill นี่ถือว่าทำมาดีผมใช้จักระน้อยมากเลยถ้าเวล8เนี่ย iframe นะผมล้างกับล้าง ปลดกับดักสิไม่ใช่ว่าล้างสถานะปลดกับดักนะผม โอ้ย
おとなしくしろ。
นะก็ถ้าเกิด skill เนี่ยผมบอกตรงนะว่ามันก็ก้ำกึ่งนะผมแต่ว่า skill เนี่ยถ้าเกิดให้เปลี่ยนนะผมสามารถเปลี่ยน skill ตัว skill ดาบสายฟ้ากับ skill ดาวกระจายเนี่ยสามารถเปลี่ยนกันได้นะจะเอาเป็น skill เทวีสุริยามาลดเกราะแทนก็ได้นะครับผมเอาเป็นอย่างเช่นถ้าเกิดจัดเซตนะผมเอา skill ดาวกระจายตัวนี้ออกนะผมแล้วก็ใส่เป็นเทวีสุริยาแทนก็ได้นะครับผมเอามาไว้ลดเกราะนะแล้วก็มันจะได้เป็นการประหยัดจักระไปด้วยนะผมทำให้สร้าง damage ได้ไวขึ้นหรือจะเป็น skill สายดาบสายฟ้าออกก็ได้นะผมแต่ผมแนะนำว่าเอาเป็น skill ดาวกระจายออกจะโอเคกว่านะเพราะว่า skill สายฟ้ามันโจมตีเป็นแบบว่าไกลด้วยแต่นี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมผมก็แค่แนะนำเท่านั้นนะครับผม กามละค่าตายแน่ <laughs> ไม่เคยรอดจากเกตตัวนี้สักทีนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวรูปแบบ skill นะผมก็ได้แนะนำแค่ประมาณนี้นะโอเคก็จบเพียงเท่านี้ในการสำหรับการรีวิวตัวละคร Sasuke Uchiha Wandering Ninja Re-kit 2 นะครับผมก็เอาไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการสุ่มนะแต่สำหรับผมแนะนำนะผมก็เป็นอีกตัวนึงที่ขอแนะนำว่าให้สุ่มละกันเหมือนกับนารูโตะโฮคังเงะเพราะว่ามันมี skill ปลดกับดักที่ดีมากๆนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าเกิด ถึงมัน ถ้าเกิดให้เทียบกับซาสึเกะฮิบินะผมเกะพ่อดีกว่ามากๆเลยนะตัวมีทั้ง skill สายฟ้าที่แรงนะผมแล้วก็ถึงมันจะไม่ได้มีล้างสถานะแต่ก็มี iframe แล้วก็ ตัวของฮิบิก็มี iframe นี่นะแต่ว่าอันนี้มีปลดกับดักนะผมถึงมันจะไม่ได้บอกแสดงตำแหน่งของกับดักนะแต่มันปลดให้เลยนะครับผมตรงนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วกันนะผมแต่สำหรับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะสุ่มเลือกระหว่างฮิบินะผมกับซาสึเกะพ่อผมแนะนำว่าสุ่มซาสึเกะพ่อดีกว่านะผมมันค่อนข้างจะ skill ครบเครื่องกว่านะผม ulti ก็อลังการด้วยนะ skill ก็ปลดกับดักแถม skill สายฟ้า damage ก็แรงด้วยเป็น4ดาวด้วยนะผมก็ถ้าเกิดให้สุ่มก็แนะนำว่าสุ่มซาสึเกะร่างพ่อละกันนะผมเพราะฮิบิมันก็อยู่ทั้งเดือนเอาเป็นว่าฮิบิเนี่ยเหมือนเป็นตัวที่แบบว่าให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะสุ่มไม่สุ่มแต่ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ 1,500 เพชรยังไม่ได้ ulti เลยครับผมก็ พูดแค่นั้นละกันนะ โอเคนะผมก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิว Sasuke Uchiha Wandering Ninja พูดรอบที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะผมโอเคก็ขอหวังว่า เนื้อหาสาระและข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมในคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมเอาไปเป็นแนวทางในการเล่นหรืออะไรต่างๆนานาได้แค่แนะนำเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเจอใหม่ครั้งหน้า See you หรือไปค่อยควายตายผมเจอใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย